เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War นะ วันนี้อยู่กับนะครับเจ้า ลีออสนะครับผมธาตุน้ำนะ ระดับ Hell นะครับมา เดี๋ยวเราจะมาตีกันเนาะก็นะครับทีมที่ใช้เนี่ยใช้เป็นทีมนี้ก็ได้ หรือใครจะใช้ชัวร์ก็ใช้ฟานก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นฟานให้เนาะ หลักๆก็โจ๊กนะโจ๊กมาเคลียร์นะครับโจ๊กมาเคลียร์ลูกน้องนะแล้วก็ตัวที่ควรออกหลังสุดนะครับเป็นมังกรธาตุลมนะเนี่ย speed ก็พยายามทำให้มันออกหลัง เจ้าเวอร์คิลี่นะครับผม ถ้าเกิดเวอร์คิลี่ใครที่เล่นคีร้อยนะจะดีมากนะอันนี้ของผมเล่นคู่กับฮอลัสนะผมก็เลยไม่ได้ทำคีร้อยนะโจ๊กนะครับโจ๊กที่ลงโกเลมแหละ ฟานที่ลงตัวเมื่อกี้ก็ นะครับ เจ้าโคอี้นะหรือว่าพิษไฟนะครับพิษไฟทำเป็นเอก็ได้นะก็จะได้ปีกไม่ขาดนะครับ อ่ามาถึงทำไงก่อนดี ทำไงดีครับเพื่อนๆครับมาถึงเราก็ buff ก่อนก็ได้นะอาจจะโจ๊กสาดหรือยิงก็ได้นะ ผมลอง damage โจ๊กให้ดูนะครับเอ้ยโจ๊กเราสาดตายหมดแล้วทุกคน skill หมดแล้วทีนี้นะฮะ เออแล้วก็นะครับ skill นี้เนาะ skill รีเนี่ยเก็บไว้ใช้ด่านบอสนะครับผมอันนี้คิดว่าเราน่าจะทนทน damage ไหวนะ จะเพิ่งเอามังกรรีนะครับผมอันนี้เราต้อง ล้างคิวก่อนนะแล้วก็ตีไปนะครับ โอเคได้อยู่เนาะ buff ดาบแล้วค่อยกลางเนี่ยเดี๋ยวเข้า wave ต่อไปไม่มีกลางนะครับ skill หมู่เก็บไว้นะทุกคนนะไว้สาดนะครับผม อันนี้มันก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะเหลือแค่สองตัวนะครับก็เราค่อยเลี้ยง skill ไปนะ แล้วมังกรลมปรับมาใหม่นะครับเป็น damage เนาะก็ค่อนข้างดีนะแบบ skill มี damage ดีนะครับผมค่อนข้างชอบเลยนะ เพราะบางทีผมก็ไม่ได้เอามารี skill อย่างเดียวอ้ามีคนเจอเขาเกิลครับเพื่อนๆใครไม่ได้เจอก็ไป add ขอ เพิ่มขอฟาร์มก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จผมก็ลงคลิปเลยนะครับ โอเคเข้ามาแล้วเนาะกลางอมตะนะครับ buff ปีกนะฮะซาดนะครับผม โอ้โหแล้วอย่างละหน่อยนะ เราอาจจะจิ้มไปเลยก็ได้นะเนี่ย สี่ดอกทุกคนเออสี่ดอกนะครับแล้วก็รีอีกรอบนึง รีแล้วกลางนะฮะ กลาง buff ดาบไปเลยก็ได้เนาะ อ่ะวาลมยิงครับผมหนึ่งสองสามสี่ โอ้โหนึกว่าสี่นะถ้ายิงสี่ดอกเมื่อกี้จบไปแล้วทุกคน โจ๊กสายครับผม เรียบร้อยไง อันนี้แหละดูง่ายเนาะธาตุน้ำนะครับผมก็ถ้ามีตัวครบก็ลงง่ายเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยเพื่อนๆนะก็นะครับระดับเฮลนะทัทลักษ์นะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ทีมไหนลงนะแล้วก็เอ่อ มีทีมมีทีมอื่นที่แบบว่ามอนมันหาง่ายกว่านี้ก็ฝากคอมเมนต์นิดนึงนะครับผมจะได้เอามาเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ ก็คลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชื่นชอบอย่าลืมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับ BLUE Channel ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ